สวัสดีครับ หมอรัชพล สดาวัฒน์โรงพยาบาลเอเชียนะครับ เป็นคลิปที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับศัลยกรรมความงามนะฮะ วันนี้เป็นเรื่องให้นมบุตรกับการผ่าตัดเสริมเต้านมนะครับ ปัญหามันมี 2 เรื่องใหญ่ๆครับ ก็คือถ้าเกิดคนไข้เนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ หรือหลังจากตั้งท้องแล้วให้นมลูก ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีฮอร์โมนผู้หญิงนะฮะที่มากระตุ้นให้ต่อมน้ำนมเนี่ยขยายตัวสร้างน้ำนมออกมาตลอดเวลา ยิ่งลูกยิ่งดูดต่อมน้ำนมก็ยิ่งทำงานเยอะนะครับทำให้นมเนี่ยใหญ่กว่าปกติทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ถ้าเกิดเรามีการผ่าตัดสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือติดเชื้อเข้าไปในเนื้อเต้านมที่มีน้ำนมอยู่ ซึ่งเป็นอาหารเชื้อโรคอย่างดี อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำนมที่ออกมาจากหัวนมคนไข้ก็จะเปรอะเปื้อน มีการติดเชื้อเข้าไปในแผลในโพรงเต้านมทำให้มีการติดเชื้อรอบโพรงเต้านมได้ง่ายขึ้น เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่ควรทำในระหว่างที่เพิ่งคลอดลูกเสร็จใหม่ๆ หรือกำลังให้นมลูก เราควรจะรอหยุดให้นมลูก หยุดการกระตุ้นเต้านมไปแล้วด้วยฮอร์โมนของตัวเองนะฮะเป็นเวลาอย่างน้อย 6 เดือน นี่คือสิ่งที่แนะนำก็นี่เป็น 2 ประการนะฮะในการที่ไม่ควรที่จะตัดสินใจเสริมเต้านมอย่างรวดเร็วในทันทีภายในช่วง 6-8 เดือนหลังจากคลอดสำเร็จไปแล้วนะครับ ปกติแล้วการทำหน้าอกเนี่ยเราใส่อยู่ในชั้นที่ไม่ทำลายระบบในการสร้างน้ำนมนะฮะแล้วก็เป็นที่แนะนำทั่วๆไปว่าไม่มีผลต่อการให้นมบุตรนะครับ